สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์คลิปที่แต๋นได้มีการพูดที่ว่า
นะคะต้นอ้อ คู่หูด้วย อันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่านี้เราประชุมกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานของผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ ก็เลยไม่ได้เชิญทางรีอาแล้วก็ทางมาดิพิษมาด้วยนะคะ เพราะนั้นมีการ แยกกันตรงนี้นะคะ จะได้เข้าใจกันทุกคนเนาะ อาจจะสนุกนะคะ แต่ว่าตรงนี้เรามีกิจกรรมแยกของแต่ละผลิตภัณฑ์ นะคะ ตามนั้นนะคะว่าเราประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีงานกิจกรรมร่วมกิจกรรมเดี่ยวนะคะทุกคน เพราะนี่คือกิจกรรมเดี่ยวของแต่ละผลิตภัณฑ์ ถ้ากิจกรรมร่วมเราก็วางแผนมาแล้วนะคะว่าจะร่วมกันทำอะไร เป็นการเริ่มต้น
ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า หุหุบีบเขาเอาคาเรเข้าจัดกิจกรรมเลียนแบบขัดขาเขา บีบให้รวมออเดอร์ที่บริษัทตัวเองบริษัทเดียว แบบนี้เรียกความร่วมมือ ได้ 50,000 จากมาดี้พีทไปจัดงาน meeting FC กับยูทูบเบอร์แต่ไม่ยอมให้แบรนด์ที่สนับสนุนให้เงินมาตลอดไปรวมด้วย จัดเฉพาะสินค้าตัวเองเท่านั้น แบบนี้ใครจะร่วมด้วยอีกสักกี่น้ำ ไอเดียเด็ดๆเหมือนใหม่ปลดหนี้ของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่แบกรับการสต็อกของตัดสดไป 3-4 รอบแต่ขายไม่ได้เพราะมี FC กลุ่มเดียวกันกับเจ้าของแบรนด์ โดนเจ้าของแบรนด์ขายตัดหน้าเงินจมเป็นแสน จะทิ้งกกอกไปก็ไม่ได้ เลยต้องหาทางเลหลังลดภาระในงาน meeting เพื่อจะได้ไปจากหมู่บ้านพิลึกพิลั่นนี่เสียที ว่าแต่ ระวังจะมีแต่ยูทูบเบอร์สายบ้านไปร่วมงานเหมือนเล่นกันเองแถวลานงูหางกระดิ่งนะคะ FC ที่จะไป ต้องรับภาระค่าเดินทางค่าที่พักเองได้ยินว่ามีนโยบายให้กับยูทูบเบอร์แต่ละช่องหา FC สายเปย์ช่วยเปย์ค่าเดินทางให้ FC สายอยากฟรี อีฉันไม่รู้ว่าสามแบรนด์อย่างมาดีรีอาและบายมั่งมีจะรู้สึกยังไงแต่ถ้าเป็นอีฉันมองว่านี่มันงูเห่าแว้งกัดชาวนาชัดๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เอาเปรียบคนอื่นชัดๆโกยแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองกระแสตกแล้ว ได้ยินว่าในงานจะเปิดรับตัวแทนขายให้ FC เอาบัตรประชาชนมาสมัครด้วยนะ ร้อนเงินดูออก ยังมีคนเชื่อสองผัวเมียอยู่หรือยังไง ตรงกันกับที่นางเต้มันจัดนี่ FC จะไปทางไหนดี เขาไม่เชิญนางเต้อยู่แล้วเขากลัวหน้ากาก ทางบ้านของเราจัดงานห้ามเกิน50และให้เว้นระยะด้วยค่ะป้า ทางบ้านจำเลยชิวจัง เขาให้จัดงานเกิน50คนหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขามีมาตรการเข้มข้นนะ บอสไข่เบนไหนโง่รู้ไม่เท่าทันกลโกงจะต้องโดนนางเถิกเล่นตลบหลังชัวเสียเงินช่วยลงขันฟรีๆแถมไม่ได้เสนอหน้าเอาใจ FC แล้วใครจะช่วยซื้อสินค้าที่สั่งสต็อกไปยอดตั้งหลายแสนเสียรู้ไม่เลิกระวังจะเจ๊งไม่เป็นท่านะจ๊ะ ลูกค้ากลุ่มที่ไม่เอาจำเลยเขาก็เลิกอุดหนุนเพราะเห็นไส้เห็นพุงที่ไม่ยอมตาสว่างชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ใครจะซื้อของมันเช้าโชว์แพ็คกล่องเย็นมาแกะกล่อง เดี๋ยวจ้างพี่อิทวงฝ่ายมาร้องเพลงนี้เหมาะมากค่ะชาวนากับงูเห่า เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายโนบิกันต่อนะคะ โดยทนายโนบิได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายโนบิช่วยด้วย โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตามที่ผมได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนี เป็นจำเลยในคดีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา คดีหมายเลขดำที่ออ่าง 96/2565 ของศาลจังหวัดอุดรธานีนั้น วันที่ 22 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.ศาลได้นัดฟังคำสั่งกรณีนายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนีได้ทำการไลฟ์สดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลมีคำสั่งรับคดีไว้พิจารณาหรือคดีมีมูลและให้โจทก์ออกหมายให้จำเลยมาสอบคำให้การ ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา จะปฏิเสธหรือรับสารภาพก็เตรียมตัวและเงินประกันตัวมาด้วยนะครับ อุดรธานียินดีต้อนรับ คงต้องมาด้วยตัวเองแล้วจริงๆเพราะหากไม่มาคงต้องออกหมายจับ คดีนี้ไม่มีการยอมความใดๆนะจ๊ะ จึงเรียนมาเพื่อให้ทุกคนที่ติดตามคดีทราบโดยทั่วกัน #ทนายโนบิ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้หยิบยกเอาโพสต์ข้อความของแต๋นที่ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก ชัยพลวิภา โดยเมื่อเช้านี้แต๋นได้โพสต์ข้อความจากกรณีประเด็นกับทนายสมเกียรติ โดยแต๋นได้โพสต์ว่า ความเป็นห่วงที่ถูกต้องคือให้คำปรึกษาหลังไมค์ ขอบคุณคนสร้างบ้าน ป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความของแต๋นและป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความฟาดกลับว่า หุหุวันที่ 30 มีนาไปฟังคำพิพากษาทีมจำเลยทนายกับลูกความเขาจะแย่งไมค์ทุบหลังกันในศาลไหมคะ จะตำหนิเพอ ก็น่าจะโทรบอกกัน ไม่ใช่เขียนโพสต์แซะค่ะ สมพรแบบนี้ไง ทนายตั้มถึงเท ไหลเยาะตลอดเวลา ทำเรื่องงูอีกแล้วก่อศัตรูเพิ่มโดยไม่จำเป็นแล้วยังจะทำให้ FC เสื่อมศรัทธาอย่าลืมว่า FC ของตนส่วนหนึ่งก็เป็น FC ทนายสมเกียรติด้วยเหมือนกัน ตอนมีปัญหากับทนายตั้ม คนรักลดลง ดำดิ่งตกต่ำไปเท่าไหร่ สมพรไม่จำบทเรียน